ยายก่อคนนั้นก็พูดอะไรไม่ออกเพราะขลังกำข้าไม่รู้ไม่ชี้ ก่อคนนี้เลยกด กระไดพลอยโกน เขาบอกว่าอยากกินอาหารใคร อร่อยอร่อยก็พากันไปพอกินเกะ กระหลังกดกระเป๋ากางเกงหากันให้วุ่น แล้วบอกว่าคำกระเป๋ากางเกงหายคำหน้ากากดการ ก็ให้ยายปากกายไปก่อน แล้วก็ใครคืน ที่หลันปากกับการก้อน ขี่กระเป๋ามารวมกันโคตรดี ที่มือ ที่มียินพอไก่ คือเอ้ยแม่อุคาน
บ้านนี้ทำห้องน้ำห้อง
แล้วนี่จะกระคบ
แปด
กันก่ออีกไหม
บ้านนี้สี่
แม่ถาม โอ้ยก่อคนนั้นกล่าวก่อนเลยก็ปากกันไปเข้าห้องน้ำ เกิดพนักงานเกิดเขา เข้ามาบอกว่าข้าราชคนนั้น
คอม ซื้อบ้านใหม่ไม่ดีกว่านี้วะฮะ
อยู่พัทยาไม่ได้อยู่เมืองนอกหรอก
ซื้อบ้านใหม่ไม่ดีกว่านี้ คอมจริงรู้
หล่ออย่างนี้มาเยอะแล้วโคตรดีนะกี้ป่า
ซื้อบ้านใหม่ ทำบ้าน จะอยู่กันตั้งหลายครอบครัว
พาเพื่อนไปด้วยไม่งั้นคงโกรธหล่อไปคำมิดี มิลายแน่กรณีตำรวจ